เชิญท่าน เอาแตะ เอาแตะ แตะดึงแล้ว เอา เจ้าภาพอ่านเอง สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการ และชมรมจักรยานท่าตูม 2 ขอแสดงความยินดีในวาระที่ว่าที่ร้อยโทสมัครชัยสมพงษ์อายุครบ 66 และได้รับการเลือกตั้งทำหน้าที่กรรมการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย สสอค ซึ่งสมาชิกทั่วประเทศ 208,000 บืนเข้าเป็นกรรมการระดับชาติได้ครับ นี่ความภูมิใจ ปีกายเป็นอนุของจังหวัด ปีนี้บืนเป็นระดับชาติ ปีต่อไปยังหาตำแหน่งไม่ได้นะครับ มีตัวท้ายนิดนึงนะครับ ตรงนี้ท่านในตรงนี้ก่อนที่จะท่านที่จะ อวยพร มันเป็นเรื่องของ ชมจักรยานกับ กรรมการสหกรณ์บางส่วนนะครับ ผมอ่านชื่อปั๊บรีบออกมารับ เสื้อวอร์มตัวนี้นะครับ ลักษณะนี้จะมอบให้กับสมาชิกจักรยาน นะครับ ถ้าไม่อยู่ก็ หมดสิทธิ์บอกกล่าวแล้ว ยังครับท่านเป็นผู้มอบกับผู้ยิ่งใหญ่ ให้ท่านอยู่กับผม15 นาที คนแรกศรีวัฒนาสมพงษ์ อยู่ไม่อยู่รู้แน่มารับด่วนจีเลย คนที่สองอรไทยวรรณประสิทธิ์ เลสโมเล่แล้วบอกอรไทย ทิ้งไป หยิบมา คนที่สามวันธนา วันธนาวันธนาคนนี้วันธนาอันนั้นมันอันนี้วัน บุญล้อม บุญล้อมบุญล้อมอรไทยอรไทยมาแล้ว บุญล้อมบุญล้อม
ไปกรุงเทพ ยังไม่มา
นี่อรไทย นักวิ่ง4 คูณ 100แชมป์ประเทศไทยเจ้าของสถิติประเทศไทยนะครับ บุญล้อมมายังบุญรักบุญรัก รับกับท่านประธานสุรินทร์มาได้บุญล้อมมาก่อนเลยบุญล้อมมาก่อนบุญล้อม รู้จักชื่อเจ้าของบุญล้อมบุญล้อม ซื้อแต่เลขหุ้นหลายไม่ใช่รู้จักชื่อเจ้าของ บุญล้อมนี่เจ้าของสีไม่ไทย100 200 400รุ่น70 ปีนี่ไร้เทียมทานเลยเนี่ยคนจังหวัดต้องปั้นรูป ให้ บุญรักบุญรัก ทองแดงทองแดงมาเปล่าทองแดง ไม่มา ไทยอากาศทองแดงเนี่ยคุณภา ไปไว้คุณภา เวลามันน้อย ขมวนขมวนพงศิริไปไว้ ใส่เลย ท่านประธานสุรินทร์เป็นคนมอบเองหายากได้นี่ วารีตายางวารีตายาง วารีตายางประธานท่านดูลิงตายแล้ว ละเอียดสาธุมา อย่าเผลอเมาแล้วละเอียดมันคุมด้วยนะ นี่ยังมีอันอีก อัญชลีอัญชลี ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยประธานทัดดุมสี่ ทองสาทองสา เห็นบอกให้รัฐไปนำมากันจ้อย แล้วทำไม พูนทรัพย์พูนทรัพย์พงสาขาพูนทรัพย์ ไม่มาอีก มีแต่พวกตายหมดเลยพวกนี้ สุขใจสุขใจศรียายาง คุณนายเท่าแก่รถ6 ล้อเนี่ย สงวนจักรเสน เจริญเจริญประธานอสม ตำบลท่าเชิงชุมเนี่ยเจริญ
ครับครับ
โอ้มันจะถ่ายลายอยู่เนี่ย
โอ้ยถ่ายรูป
ตาเลิศตาเลิศ ตาเลิศบุญเลิศตาเลิศมาแล้วตาเลิศหูตึงเลยนะแก่กว่าเพื่อน70 กว่าตาเลิศเนี่ย ไทยวัดกูวัดแจ้งมาตลอดตาเลิศเนี่ย
เอ้า ได้แล้วบ่
แต่มันทรามันทรามันทราเขาเนี่ย สุจิตสุจิตน้อยสุธิสาสุจิตสุจิต สุจิตอยู่ในครัวเอารับแทนด้วย สุจิตสุจิตมาเอาวิ่งมารับเองไหมจะได้มีบุญวาสนาท่านสุรินมารับมาแจกเองแท้ๆเปียกเปียก เจ้าคนไหนเปียกลืมชื่อเปียก นี่เปียกอ้วนเนี่ยตุ้ยๆเนี่ยรู้จักเปียกเปียกเปียกนี่แหละถูก ถนอมถนอมเอาถนอมก็ได้อีก ถนอมก็ได้ หยิบมาหยิบมา เอาสุขสันต์อีก ธนงศักดิ์ ธนงศักดิ์วงศ์ประทุม ดูมันบอกไม่กล่าวไม่ถูก ไอ้ดีดีดี เอาส่วนเล็กหน่อยดิแต่ว่าได้รับกับท่านประธานกันสุดยอดแล้ว ไอ้นกอยู่แต่ไอ้นกนะเอาผู้จัดการรับแทนด้วยไอ้นกนะอะไร ไอ้เจี๊ยบเจี๊ยบ ถ้าคนไหนเจี๊ยบก็ไหน เดี๋ยวนะไอ้เดี๋ยว อรสา ตั้มตั้มไอ้ปั๊มไอ้ปั๊มไอ้ปั๊มนึกชื่อไม่ออกฮอนด้า ฮอนด้า ไม่ได้มาฮอนด้านี่แอนฮอนด้าฮอนด้า อันนี้วิเชียรชัยพงศ์ ตัวนี้วิเชียรชัยพงศ์ มันมีอีตัวนึงข้างในนะสีขาวนะตัวสุดท้าย ผู้จัดการ ข้างซ้ายมือซ้ายมือในกระเป๋าแดงนะกระเป๋าแดงนะ ย่านผู้จัดการไม่ได้ อันนี้ให้ผู้จัดการครับ แจกกันทั่วหน้าเพื่อความอบอุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ให้ท่านอวยพรผม โอ้โหแล้ว
ครับอันนี้ก็เป็นของ ชมรมตะวันขึ้นขอให้ท่านประธานนะแข็งแรงนะครับดื่มตัวนี้แล้วก็พร้อม ท่านอาจารย์ศรีวัฒนาด้วยนะแข็งแรงทั้งสองท่านนะครับ ครับเอาเพิ่มอีกเพิ่มผลไม้นะครับ ก็ยิ่ง มีพลังแข็งแรงท่านก็เป็น นักกีฬาระดับชาติอยู่แล้วนะปีต่อไปก็คงจะได้เหรียญทองเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ครับ โอ้ทีมสหกรณ์เลยครับครับ ตัวแทนสหกรณ์
ให้ท่านนั่งเข้าที่เลยส่ง ต่อไป ครับ เอาขอบใจสันทัดมากครับ ครับ ครับเป็นจะดูแลอันนี้ ทางในฝ่ายจัดการกับกรรมการเราเซอร์ไพรส์มันให้เฉยๆเอานะครับไม่รู้กันเอาท่าน ทางผู้จัดการท่านว่าพัดลมอยากให้ความเย็นขึ้นมาเย็นนะเอารับมอบเอาถ่ายรูปนะแหละ เอากล้องธรรมดาไม่มีเพราะไงเนาะ
มีแล้วมีแล้ว
อยู่ในเป๋าผมเฉย
หมดแล้ว
ถ่ายวิดีโอผมถ่ายวิดีโอแบตเตอรี่หมดเหรอ
Action action
มีแต่กล้องลาย
หนึ่งสองสาม มีแต่กล้องลาย มีแต่กล้องลาย
รับแล้ว อันนี้ของกรรมการ มันยกมาเลย ผม ไม่รู้เลยเอารับ
มา
กรรมการเรามา จักอะไรไม่รู้นี่
เออเปิดเลยเอาก็หันหน้ามาเอาหันหลังมาจ้ะ หันหน้ามาหันหน้ามา
เอามา
ผู้ก่อการผู้ก่อการได้นี่
หันให้มันถูกหันมาถูกทางหน่อย
หันมาถูกทางหน่อย
เอา พวกนี้จะทำงงๆอยู่เลยเอารับ เลยเด้อรับเลยเด้อ
สำหรับท่านแช่เบียร์ไว้กินครับจะมากินน้ำ
เอาของใครนี่ เอา ของรองหนึ่ง
สุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
เอามา เอาลุงตาหนา
เดี๋ยวถ่าย
เอา
เดี๋ยวถ่ายให้
ยัง มันบ่ทันมีไฟมันก็
โอ้หันหน้าผมบ่ถูก โอ้ ปานนั้นบ่อย
กดให้เที่ยวหน้าเนี่ย
บ่ต้องแล้วล่ะแล้วล่ะ โอเคครับ เดี๋ยว
ครับเอานิดนึง
จะลงซักเชื้อตัวไป
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่าน ที่เคารพนับถือ วันนี้นะครับ เป็นวันธงชัย เป็นวันที่ นิมิตหมายอันดีงาม มี เด็กชาย เกิดวันนี้ 66 ปีก่อนนะครับ ตอนนี้ เด็กชายได้เติบใหญ่แล้ว แล้วก็สร้างความเจริญ ให้แก่ เมืองสกลนคร และประเทศชาติต่อไป วันนี้ ตำแหน่งที่ ปรากฏอยู่นะครับ ผมก็ จำไม่ได้ แต่ขอจำได้ว่า เป็นประธาน สหกรณ์ ออมทรัพย์ ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ แค่นี้ก็ใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่า ผมก็ได้ยินข้าราชการทุกคนพูดอีกหลายหลายคนพูดนะครับบอกว่าพี่กร <laughs> คือสหกรณ์นี่นะครับ จะเบิกเท่าไหร่ก็ได้จะยืมเท่าไหร่ก็ได้ จะชำระเมื่อไหร่ก็ได้ หรือผ่อนชำระก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด เพราะฉะนั้น พวกเรา ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินใช้ นะครับ ท่านนอกจาก ดำรงตำแหน่งประธานสหกรณ์แล้ว นะครับยังมี ประธานชมรม หลายแห่งนะครับ มีระดับ อำเภอ ระดับจังหวัด และ ระดับชาติ นะครับ คิดว่านอกจากตำแหน่งที่กล่าวเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ ต่อจากนี้ไป อาจจะเพิ่มตำแหน่ง หลายตำแหน่งนะครับเช่น อาจจะเป็น รัฐมนตรี นะครับก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านได้ ผ่านร้อนผ่านหนาว หมักมัน เจริญก้าวหน้า มาถึงวันนี้ ก็เรียกว่า ดีมากนะครับ และต่อไปจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นอกจาก ยศ ถาบรรดาศักดิ์แล้ว วันนี้นะครับ ผม และ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอ อวยพร วันเกิดให้ ท่านประธาน สมรรถชัยนะครับ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จังหวัดสกลนคร มีวัดพระธาตุเชิงชุม มีหลวงพ่อพระองค์แสน มีดวงวิญญาณของหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เทพ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงได้ปกปักรักษา ท่านประธาน สหกรณ์ รวมทั้งครอบครัว รวมทั้งบริวารครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญและขอให้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับเพื่อมีกำลัง ปฏิบัติงาน เพื่อสังคม เพื่อประเทศชาติสืบไป สวัสดีครับ
ก็ไปนิมนต์หลวงปู่บุญนา และกับหลวงปู่บุญพินมาที่สหกรณ์นะครับฝนตกปั๊บปั๊บปั๊บพอหลวงปู่บุญนามาถึงฝนหยุดตกเลยนั่น1 สิงหาเมื่อสัก6 ปีที่แล้วนะครับไปนิมนต์ทั้งสองท่านมาและดวงตาผ่านก็มาฉันข้าวเช้าที่บ้านครั้งหนึ่งครับและเมื่อเช้านี้ก็ระดับถือว่าเกจินะครับ ตามความเชื่อของ พวกเราทุกคนว่าที่มาเมื่อเช้านี้ก็สำเร็จอรหันต์ทั้งสองท่านนะครับเมื่อเช้านี้ เพราะฉะนั้น คนที่มาตามหลังมานี้ก็ได้บุญกุศลเหมือนกันนะครับเมื่อเช้านี้เครื่องดื่มไม่มีนะครับทำบุญด้วยศรัทธาจริงๆนะครับเรานิมนต์ระดับ มา เป็นธรรมชาติที่ท่านมานะครับเราก็บอกกล่าวไม่ได้นะครับแล้วก็ขอให้ ทุกคนที่มาอยู่นี้ให้มีร่างกายแข็งแรงเหมือนผม ผมคิดว่าผมก็ร่างกายแข็งแรงอยู่เพราะ66 ปีไปวิ่งระดับชาติได้นะครับแข็งแรงอยู่ และขอให้ทุกคนร่ำรวยกว่าผมผมร่ำรวยมีทรัพย์สิน ที่แถลงไป10 ล้านบาทมันน้อยเกินไป10 ล้านบาทแถลงไปขอให้เรามีทรัพย์สินมากกว่าผมนะครับขอบคุณนะครับเพลงเพื่อชีวิตต่อเลยนะครับ ท่านจรินท่านจริน นะครับ
โอ้ยแรง